สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Trader Build นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเจาะลึกหนึ่งในแนวคิดที่ทรงพลังที่สุดของการเทรดแบบ Smart Money หรือว่าการใช้ Order Block นั่นเองนะครับ Order Block เนี่ยเป็นหัวข้อหัวข้อหนึ่งนะครับที่ Smart Money หรือว่า ไอ ซี ที Concept เนี่ยใช้เยอะมากนะครับ ซึ่งมันเป็นหัวข้อที่ทรงพลังและก็สำคัญมากๆเลยนะครับ ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมราคามันถึงกลับตัวจากจุดจุดหนึ่งหรือราคาทำไมมันถึงวิ่งไปในจุดจุดหนึ่งเหมือนกับมีแม่เหล็กมาดึงดูดมัน นี่แหละครับคือเกมที่รายใหญ่เขาเล่นกันครับ เพราะว่า Order Block เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นโดยผู้เล่นรายใหญ่นั่นเองนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ Order Block คืออะไรและมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ Order Block เนี่ยพูดง่ายๆเลยครับ มันก็คือแท่งเทียนเดี่ยวๆ หรือชุดของแท่งเทียนที่มันนำไปสู่การเคลื่อนไหวของราคาอย่างรุนแรงนะครับ หรือการ displacement นั่นเองนะครับ ซึ่งจุดเนี้ยครับเป็นจุดที่บ่งบอกว่าผู้เล่นรายใหญ่หรือว่าเจ้าตลาดเนี่ยเขาเข้ามาเขาอัด volume เข้ามาในตลาดมันเลยทำให้เกิดการเคลื่อนที่แบบรุนแรงนั่นเองนะครับ ตรงนี้มันก็จะกลายเป็นรอยเท้าให้เรา Smart Money พวกเราเนี่ย Smart Money Trader เนี่ยตามกลิ่นตามรอยเท้าของรายใหญ่ได้นะครับ และตรงนี้ครับมันก็สามารถที่จะทำให้ราคาเนี่ยเกิดการกลับตัวได้ หรือมันก็ทำให้ราคาเนี่ยวิ่งต่อไปตามทิศทางเดิมของมันได้เหมือนกันสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับ สามารถลองเปิดบัญชีกับ IUX ได้นะครับ Next Gen Trade ด้วย spread เริ่มต้น ศูนย์จุดศูนย์ นะครับ มาดูประเภทบัญชีของเขากันบ้าง บัญชีของเขาก็จะมีทั้งหมด สาม แบบนะครับ คือ Standard Pro แล้วก็ Raw โดยฝากขั้นต่ำของบัญชี Standard เนี่ยจะอยู่ที่แค่ สิบ เหรียญเท่านั้นนะครับ สิบ ดอลลาร์เท่านั้น แล้วก็ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ ห้า ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ spread เริ่มต้นที่ ศูนย์จุดสอง pip นะครับ ไม่มีค่าคอมมิชชั่น และก็ leverage สูง หนึ่งต่อ สามพัน เลยนะครับ บัญชี Pro ครับ ก็จะมี spread เริ่มต้นที่ ศูนย์จุดหนึ่ง pip ฝากขั้นต่ำที่ ห้าร้อย ยู เอส ดี นะครับ ห้าร้อย ดอลลาร์ ได้ leverage สูงสุดที่ หนึ่งต่อ สามพัน เหมือนกันนะครับ ส่วนบัญชี Raw นะครับ ก็จะเป็น spread ที่แคบมากเนาะ แล้วก็จะมีค่าคอมมิชชั่นนะครับ อยู่ที่ หก ดอลต่อหลอตนะครับ ฝากขั้นต่ำเท่ากับบัญชี Pro เลยก็คือ ห้าร้อย เหรียญนะครับ ถ้าใครสนใจเปิดบัญชีลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ หน้าตาของ Order Block ครับ Order Block เนี่ยก็มีหน้าตาแบบนี้นะครับ มันคือแท่ง แบบนี้ถ้าเป็น bullish order block นะครับ มันคือแท่งขาลงตรงนี้นะครับ ที่เกิดขึ้นใน key level นะครับ key level เนี่ยก็คือเป็นแนวสำคัญเป็นเป็น พี ดี Array สำคัญของ higher time frame นั่นเองนะครับ ตรงนี้ครับ order block เนี่ยจะทำลาย liquidity ตรงนี้ก็คือ low ตรงนี้นะครับ บางคนอาจจะไม่ได้เลือกทำลาย high เอ่อไม่ได้เลือกทำลาย high หรือ low นะครับ แต่ว่าสำหรับผม ผมมองว่ามันจะเป็น order block ที่ค่อนข้างทรงพลังนะครับ ถ้าเกิดว่ามันได้ทำการกวาด liquidity หรือว่าทำลาย high กับ low นะครับ อันนี้ผมก็เลยเลือกมาสอนอันที่เป็นความน่าจะเป็นสูง หรือว่าเป็น high probability นั่นเองนะครับ ก็คือ order block ที่มีประสิทธิภาพอะนะครับ ผมก็เลือกเอามาสอนให้กับคุณนะ order block ตรงนี้ครับทำลายทำ lower low ลงมาทำลายปุ๊บ แล้วก็ปิดกลับขึ้นไปทำ higher high นะครับ และเมื่อราคาเนี่ยสามารถปิดทะลุแท่งเทียนสุดท้ายที่ทำให้เกิดการทำลาย low ตรงนี้ได้นะครับ ปิดที่แท่งนี้นะครับ ตรงนี้ครับก็จะกลายเป็น order block และ order block ตรงนี้ใช้เพื่อ support ราคาให้ขึ้นไปต่อในทิศทางเดิมนะครับ เห็นไหมครับว่าราคาเนี่ยเมื่อมันลงมาแตะเส้น order block ของเรา มันก็ถูกส่งให้ขึ้นไปต่อนั่นเองนะครับ ตรงนี้มันจะมีคำถามก็คือแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นแท่งเทียนขาลงแบบหลาย ๆ แท่งติดกันล่ะ ผมจะใช้ยังไง ผมจะใช้แท่งสุดท้ายเลยไหม หรือผมจะใช้ทั้งหมด คำตอบของผมคือผมใช้ทั้งหมดนะครับ ถ้ามันมีเป็นชุดก็ใช้ทั้งชุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ bullish order block ต่อมาครับ มาเป็น bearish order block กันบ้างนะครับ หน้าตาก็คือเป็นแท่งขาขึ้นแท่งสุดท้ายนะครับ ที่เกิดการทำลาย อันนี้ทำลาย high เห็นไหมครับ ขึ้นไปทำ higher high แล้วก็เบรกกลับลงมาตรงนี้นะครับ เมื่อราคาเนี่ยสามารถปิดทะลุแท่งเทียนตรงนี้ได้นะครับ ก็จะกลายเป็น order block และเมื่อเกิด order block เกิดขึ้น เราจะใช้มันให้ support ราคาลงไปทิศทางเดิมนะครับ ทีเนี้ยมันไม่ใช่แค่ว่าการทำลาย high แล้วก็ถูกปิดทะลุกลับลงมาเฉยๆนะครับ มันจำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้นใน key level ด้วย key level คือเป็น พี ดี Array ของ higher time frame นะ เน้นอีกทีหนึ่ง higher time frame เพราะฉะนั้นไม่ใช่จะเลือกเอาตรงไหนก็ได้นะครับ ต้องเลือกเอาตรงที่เกิดใน key level เท่านั้นนะครับ มันถึงจะใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูตัวอย่างสักหน่อย อ่ะ มาดูมาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างนี้คือจะเป็น order block ของขาขึ้นนะครับ กรณี bullish order block ตรงนี้ครับทุกคนสังเกตว่า เราเนี่ยมีการเบรกขึ้นมาแบบนี้ถูกไหมครับ แล้ว Key Level ตรงนี้คือ Fair Value Gap นะครับ ต่อมาเราก็ซูมเข้ามาดูใน lower time frame นะครับ ตรงนี้สีเขียวนี่คือเราอยู่ภายใน Key Level นะครับ แล้วราคาเนี่ยมีการทำลาย low เห็นไหมครับ ถ้าราคาเนี่ยสามารถเหนือเส้นนี้ได้ก็จะเกิดเป็น Order Block เมื่อราคาทำลายเส้นนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้กลายเป็น Order Block เรียบร้อย แล้วหน้าที่ของ Order Block เราจะใช้มันเพื่ออะไรครับ เพื่อ support ให้ราคาเนี่ยขึ้นไปต่อตามทิศทางเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราสามารถใช้ Order Block ในการเข้าเทรดได้นะครับ คือเข้าที่ Order Block Stop Loss เอาไว้ที่ใต้เนื้อเทียนก็ได้นะครับ ถ้ามองว่ามันเยอะเกิน ถ้ามันไม่เยอะก็ไว้ที่ Swing Low ด้านล่างเลยก็ได้นะครับ ที พี สอง อาร์ อาร์ อ่ะ อย่างกรณีเนี้ยถ้ามองว่ามันเยอะเกินก็ Stop Loss ไว้ที่เนื้อเทียน แล้วก็รอดูราคา อ่ะ ราคาลงมาแตะแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้ราคาเรียบร้อยนะครับ แล้วราคาก็วิ่งขึ้นไปถึง ที พี เรียบร้อยนะครับ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับ ตรงนี้ราคาอยู่ใน Key Level ของ หนึ่ง ชั่วโมงก็คือ Fair Value Gap นะครับ ทีนี้เราซูมเข้าไปครับใน ห้า นาที ห้า นาทีตรงนี้ครับ ราคามีการทำลาย High อันนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าราคาสามารถปิดทะลุกลับมาที่แท่งขาขึ้น อันนี้แท่งสุดท้ายที่ส่งราคาขึ้นไปทำ High ได้ ถ้าราคาถูกปิดทะลุกลับมาได้ ก็จะเกิดเป็น Order Block พอเกิดเป็น Order Block ปึ้งแบบนี้ เราได้ Order Block เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เมื่อเกิด Order Block เกิดขึ้น เราสามารถใช้ Order Block เป็นตัว Support ให้ราคาเนี่ยลงไปในทิศทางเดิมได้นะครับ เราก็สามารถเข้าเทรดที่ Order Block ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ Stop Loss เอาไว้ที่ Swing High นะครับ ที พี สอง อาร์ อาร์ ราคากลับมาแตะ หลังจากนั้นราคาก็วิ่งลงมาถึง ที พี ของเรานะครับ เห็นไหมครับว่าการใช้ Order Block มันมันไม่ยากเลย เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับรอยเท้าที่รายใหญ่เขาทิ้งไว้ให้เรา เห็นไหมครับ ต่อมาครับคือ Mean Threshold Mean Threshold เนี่ยคือจุดกึ่งกลางของ Order Block ของเรา บางครั้งเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเราเข้าที่ Order Block ถ้า Order Block ของเราเนี่ยมันใหญ่มากๆ แล้วเราตั้งที่ Order Block ตั้ง Order ที่ Order Block อะไรเงี้ยครับ อาร์ อาร์ มันอาจจะน้อยเนาะ เพราะว่าถ้า Order Block ใหญ่จุด Stop Loss ของเรามันก็จะกว้าง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราลากจุด ที พี ไป สอง อาร์ อาร์ อย่างเงี้ย มันอาจจะไกลเกินไปได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับก็เราสามารถใช้ Mean Threshold ในการหาจุดเข้าที่แม่นยำยิ่งขึ้นได้ เอาง่ายๆ คือเราสามารถรีด อาร์ อาร์ รีด stop loss โดยการใช้ mean threshold ได้นะครับ mean threshold เนี่ยคือจุดกึ่งกลาง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อเทียนของ order block นะครับ โดยเราจะใช้เจ้า Fibo Fibonacci retracement นะครับ หรือจะใช้แกน box ก็ได้ ลากจากบนสุดของเนื้อเทียนนะครับ ก็คือจุดเปิดตรงนี้ไปถึงจุดด้านล่าง เนื้อเทียนด้านล่างนะครับ ลากมาปุ๊บ เราก็จะได้จุดกึ่งกลางคือ mean threshold ของ order block นะครับ ทีนี้เราสามารถใช้กึ่งกลางตรงนี้เนี่ย mean threshold ตรงนี้เนี่ยในการเป็น entry ของเราได้นะครับ ก็จะทำให้ stop loss เราแคบลง แล้วก็ อาร์ อาร์ เราก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ตรงนี้ครับ แต่ตรงนี้ผมก็ต้องบอกนิดนึงว่าถ้าเราใช้ mean threshold อ่ะ มันก็มีโอกาสที่จะตกรถได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ทุกครั้งที่ราคาเนี่ยมันจะกลับมาแตะถึง mean threshold มันอาจจะแตะแค่ขอบบนหรือขอบล่างของ order block แล้วก็ไปต่อเลยได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเอาไปทดสอบดูนะครับว่าถ้าคุณเนี่ยใช้ mean threshold ในการเข้าเทรดทุกครั้งเลย มันจะตกรถกี่ครั้ง แล้วมันจะได้เข้ากี่ครั้งเนาะ เทียบกับการที่คุณเนี่ยตั้งออเดอร์ไว้ที่หน้า order block เลยนะครับ มันก็จะได้เข้าตลอดอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เทียบ อาร์ อาร์ ดูว่าคุณชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับ มาดูตัวอย่างกันครับ ตรงนี้เนี่ยราคาอยู่ใน key level ของเราคือ สี่ ชั่วโมงนะครับ ทีนี้เราซูมเข้าไปครับ ราคาอยู่ใน key level เราซูมเข้าไปนะครับ ทีนี้ครับ ราคาเนี่ยกลับมาแตะที่ key level ของเราเห็นไหมครับ หลังจากนั้นตรงนี้ครับ ราคามีการทำลาย low เกิดขึ้น เห็นไหมครับ เมื่อมีการทำลาย low แท่งเทียน ชุดแท่งเทียนชุดสุดท้ายที่ส่งลงมาทำลาย low นะครับ ก็คือตั้งแต่ตรงนี้เลยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันถูกปิดทะลุกลับขึ้นไปได้ ชุดนี้จะกลายเป็น order block ของเรานะครับ ปึ้ง อ่า เรียบร้อย เราได้ order block เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย order block เราจะใช้เป็นอะไรครับ จำได้ไหม เราจะใช้เป็นที่ support ราคาขึ้นไปต่อ ทีนี้ครับ เราสังเกตจากตรงเนี้ย มันอาจจะดูใหญ่มากเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ mean threshold ได้นะครับ ก็คือเอา Fibonacci retracement หรือ Gann box ขึ้นมา วิธีการก็คือวัดจากเนื้อเทียนข้างบนนี้มาถึงเนื้อเทียนข้างล่างนี้นะครับ และก็จุดตึงจุดกึ่งกลางคือ ศูนย์จุดห้า เนี่ย เราตั้งค่าแบบนี้ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ หนึ่ง นะครับ จุดกึ่งกลางคือ mean threshold คือ ศูนย์จุดห้า เราสามารถตั้งออเดอร์ไว้ที่ mean threshold ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่า อ่ะ เดี๋ยวลองเทียบดูนะ สอง อาร์ อาร์ ถ้าเรา stop loss ไว้ที่เนื้อเทียนด้านล่างนะครับ สอง อาร์ อาร์ เนี่ย คือจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ แต่ ถ้าเกิดเราใช้ Order Block เนี่ยทั้งชุดเลย สอง อาร์ อาร์ ของเราเนี่ยไกลมากเลยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้า ที พี ของเรามันไกลโอกาสที่มันจะถึงเนี่ยมันก็น้อยกว่า ที พี ใกล้ๆถูกไหมครับ ที พี ใกล้ๆแป๊บเดียวก็ถึงเนาะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็เหมือนเป็นการล่นระยะ ที พี ของเราได้นะครับ และถ้าเกิดเราตั้ง ที พี ที่เดียวกันกับ Order Block จุดแรกของเราเห็นไหมครับ อาร์ อาร์ เนี่ยเพิ่มจาก สอง อาร์ อาร์ เป็น ห้า อาร์ อาร์ หมายความว่าจากเดิมที่คุณจะได้กำไร สอง เท่าเนี่ย ถ้าคุณใช้ mean threshold ในการเข้าเทรด ออเดอร์เนี้ย คุณจะเพิ่มจาก สอง เท่าเป็น ห้า เท่าเลย แต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า ที พี แค่ สอง อาร์ อาร์ ก็พอนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค ตรงนี้ราคาลงมาแตะออเดอร์แล้วแล้วนะครับ อ่ะ แล้วก็ขึ้นมาถึง ที พี เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าถ้าเราเข้าด้วย Order Block ถึง ที พี ไหมนะครับ ถ้าเราเข้าด้วย Order Block ก็ถึง ที พี เหมือนกัน เห็นไหมครับ ก็จะมาถึงจุดนี้ แต่ถาม ถามใจตัวเองดูนะครับว่าเนี่ยคุณเข้าด้วย mean threshold นะครับ แล้วก็คุณ ที พี ภายในระยะเวลาแค่ สาม แท่ง ก็คือ สิบ สิบ นาที สิบห้า นาที อ่ะ เนี่ย สิบ นาทีนะครับ ถ้าคุณเข้าด้วย Order Block ปกติไม่ใช่ mean threshold นะครับ คุณจะต้องถือไปนะครับ สาม ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที ก็ลองถาม ถามตัวเองดูนะครับ ว่าชอบแบบไหนมากกว่ากัน มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับ ตรงนี้เนี่ยราคาลงมา มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับ ตรงนี้เนี่ยเราเห็นว่าเป็นเทรนขาขึ้นใช่ไหมครับ และก็มี Key Level อยู่ตรงนี้นะครับ เราซูมเข้าไปครับ ราคาลงมาแตะที่ Key Level ของเรา แล้วก็ตรงนี้ครับ แท่งชุดสุดท้ายเนี่ยที่ทำลาย Low ตรงนี้นะครับ คือชุดด้านบนนี้เลยถูกไหมครับ คือชุดนี้เลยถูกไหมครับ แต่ตรงนี้ครับมันมีอีกแท่งหนึ่งเหมือนกัน ที่เมื่อแตะ Key Level แล้ว แล้วก็แท่งนี้ขึ้นมาแท่งเดียว และก็ถูกปิดทะลุกลับไป ตรงเนี้ยอย่างที่ผมบอกครับว่าถ้าเกิดว่าคุณจะใช้ Order Block แบบที่มันค่อนข้างมีประสิทธิภาพแบบที่มันแบบ High probability หรือว่าความน่าจะเป็นในการที่ใช้แล้วจะชนะสูงเนี่ย ผมเน้นไปตอนแรกใช่ไหมครับว่ามันควรที่จะทำลาย High หรือ Low ซึ่งตรงเนี้ยครับ จุดเนี้ยมันไม่มีการทำลาย High หรือ Low เลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเลือกใช้มันก็ใช้ได้ครับ แต่ถามว่าผมใช้ไหมก็ไม่นะครับ อ่ะ สมมุติว่าถ้าคุณใช้ Order Block ตรงเนี้ย แล้วราคาเนี่ยปิดทะลุขึ้นมาเกิดเป็น Order Block ใช่ไหมครับ คุณจะเข้าเทรดไปที่ตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าราคาแตะเข้ามาที่ Key Level แล้วนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งคือคุณไม่ใช้ตรงนี้คุณรอด้านบนตรงนี้นะครับ อ่ะ ราคาแตะเข้ามาที่ Order Block นะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นมาถึง ที พี เรียบร้อยนะครับ อีกกรณีหนึ่งคือคุณไม่ได้ใช้ ด้านล่างนี้คุณใช้แบบที่ผมสอนนะครับ ตรงเนี้ยถ้าคุณมองว่ามันโอเคมันค่อนข้างไกลเลย คุณจะใช้เป็น mean threshold ก็ได้ แล้วคุณก็เข้าที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ stop loss ที่ด้านล่าง ที พี สอง อาร์ อาร์ อ่ะ ทีนี้คุณจะเห็นว่าราคามันวิ่งไปไกลแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็เลือกที่จะ cancel order ก็ได้นะครับ แล้วก็รอราคาใหม่นะครับ ทีนี้ถ้าคุณสังเกตนะครับ ตรงนี้มี key level อันใหม่เกิดขึ้น และราคาก็กลับมาที่ key level เห็นไหมครับ ราคาแตะกลับเข้ามาที่ key level แล้วก็มีการทำลาย low เกิดขึ้น และก็มีการปิดทะลุเกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้นตรงนี้จะกลายเป็น order block ถูกไหมครับ คุณสามารถใช้ mean threshold ได้ ตั้ง order ที่ mean threshold และก็ stop loss ที่เนื้อเทียนด้านล่าง หรือ swing low นะครับ ที พี สอง อาร์ อาร์ อ่ะ ราคาก็ไปแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นคุณ cancel order ก็ได้ เห็นไหมครับว่ามันมีสิทธิ์ที่คุณจะตกรถเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น case study ที่กรณีที่คุณตกรถได้นะครับ ถ้าคุณใช้ mean threshold เป็นไงกันบ้างครับ กับการใช้ order block หวังว่าทุกคนเนี่ยจะเข้าใจสาระสำคัญ และก็การนำไปใช้นะครับสำหรับเรื่อง order block และมีทั้ง mean threshold เพื่อที่จะได้รีด อาร์ อาร์ ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญครับ เมื่อคุณเรียนรู้ไปแล้วเนี่ย ผมอยากให้คุณเอาไป back test เยอะๆเลยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่แค่การเรียนรู้ แต่ว่ามันคือการนำไปฝึกฝนนะครับ ลองเอาแนวคิดเหล่านี้ไปฝึกฝนไปใช้ดูนะครับ และถ้าทุกคนดูมาถึงตรงนี้นะครับ ผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่คุณได้รับไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีมูลค่านะ และก็สุดท้ายนี้ครับ ฝากทุกคนไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe ช่อง Trader Build ไว้ด้วยนะครับ และถ้าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ คลิปต่อไปอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างนี้เหมือนกันนะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ